สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ อยู่ไกลน้องบ่ได้สิขึ้นขี่แต่น้อง เออเออ มาพี่มาพี่มาข้างหน้าพี่ ชอบอยู่ตะหลังค่ะ พ่อเพิ่นอยากอายคนพายลูกอยู่ตะหลัง อันนี้เรารอนะคะ รอใส่บาตร ก็มี นาโนพี่เลิศ ทองเพชรชื่นใจ อุ้มบุญ เราน้องเพชรพันล้าน แล้วก็พี่ปีใหม่นะคะ แล้วก็มิ่งมงคลพี่อรไทยและน้องน้ำโม แล้วก็น้องดาวกำลังไปใส่บาตรอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ที่พระฉันข้าวนะคะ แล้วก็ เจ๊สองเจ๊นะคะนี่
ไปใส่อยู่บ้านไปยังล่ะ
ฝนตกฝนตก
คนหลวงพ่อไปบ้านบ่
พี่เลิศตากฝนแล้ว
คนหลวงพ่อไปบ้านแล้ว
เฮ็ดบุญใหญ่
เข้าบ้านคุณน่ะดี
ชื่นบางพี่เลิศอยู่นะคะเพราะเติมกลาง
ตาลิตุนแต่เนาะแต่ละสองเก๋ใหญ่ไปทางไหน เก๋ใหญ่ก็ไปตากฝนละบาด สองเก๋ใหญ่ไปหาหมองลบ ก็มีบ่ไปเรื่อย
ยิ่งเด็กหน่อยค่ะเด็กหน่อยมักน้ำ
อย่าเหยียบโตคุณเด้อล่ะ
รอใส่บาตรนะคะแม่แม่รอใส่บาตร
สายกินเนาะฝนตกก็สร้างเปียกแต่คนหากินที่เก่า
อุ้มบุญน้องมิ่งนาโนอยู่ตรงนี้
กลับบ้านกับกลับก็ได้กัน
น้ำโมปีใหม่ อรไทยอยู่ฝั่งนู้นอันนี้พี่เลิศพี่ชื่นอยู่ด้วยกันสองเชือกตรงนี้ น้องดาวอยู่นู้น เรารอนะคะเรารอ น้ำกระไรอาบบ่ละคะนี่
โหดบ่โหดบ่ หนาวเนาะก็โหดหมดและล่ะ
นี่พี่เลิศยืนตากฝน รอพระอาจารย์นะคะยังไม่ออกมา ยืนกับพี่ชื่น เพื่อนๆได้อยู่ในร่ม น้ำโมก็ตากฝนนะน้ำโมตัวเล็ก ยืนกินหญ้านะคะยืนกินหญ้ารอใส่บาตร นี่พี่กับน้อง โอ้พี่กับน้องกันว่าพ่อกับลูก <laughs> พ่อกับลูกพี่เลิศกับนาโมโอ้พี่โรดกับนาโนอย่าจุ่มกันอย่าจุ่มกันหัวนั่นล่อใส่บาทล่อใส่บาทอยู่น้ำกันหัวตะจุ่มกันอยู่นั่นล่ะบ่ได้ลากขอบูซ่าหน้าดอกไม้ต้นนั้นให้พ่อก็ได้นั่นนายเอาดอกไม้หน้ากระตาต้นนั้นให้พ่อก็ได้แม่เก็บมาแล้วเออเอาให้พ่อตัวนั้นพี่เฟิร์นก็ได้โอ้เออเออเออเจ้าเงาะเจ้าเงาะได้ดอกไม้แดง
แนมกล้องแม่สวยๆแม่หิจับผมเฮ็ดหยังนั่นหนึ่งสอง
<laughs> อยากอยู่น้ำเขาอีก <laughs> อยู่ข้างมอนัดมั้งไงเอออยู่ข้างมอนัดเออนั่น <laughs> อยากอยู่น้ำเขาอีก
จักดี
มาแล้วนะคะพระอาจารย์เริ่มมาแล้วเริ่มใส่แล้วนะคะแม่แม่เริ่มใส่แล้วเริ่มใส่บาตร
ใส่บาทแรกอะใส่
บาตรบาทแรกใส่เงินพร้อมเอาเงินให้ละเด้ล่ะไม่ได้ใส่บาตรทุกอันเลยบ่
ค่ะมาเอาบุญน้ำกันค่ะ
มาได้จ้าแม่แม่มาเอาบุญน้ำกันได้จ้าตอนนี้ก็เริ่มใส่แล้วนะคะก็น้องดาวแล้วก็บอพอนะคะปีใหม่แล้วก็โอ้ <laughs> เออโอเคค่ะเข้าใจเปล่า <laughs> เริ่มใส่แล้วนะคะแม่แม่เริ่มใส่แล้วทำบุญร่วมกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ้าเจ็ดองค์เด้เจ็ดต้องใส่เงินใส่เงินองค์แรกให้ลูกใส่เงินองค์แรก
ฮะแล้วเขาเฮ็ดมาเก้า
เริ่มทยอยใส่กันแล้วนะคะแม่แม่เริ่มทยอยใส่แล้ว ตีโค้งมานี่นะคะ ตีโค้งมานี่ ช้างทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดเชือกนะคะแม่แม่สิบเจ็ดเชือก โอ้ <laughs> ย่างดู ย่างดูบ่ได้ติดลมติดลมค่ะย่างดูบ่ได้ติดลม
โนมาแล้วจ้าโนมาแล้ว ดูเลิศด้วยเดี๋ยวเลิศจะแกล้ง
<laughs> โอ้ ลูกบ่เฮ็ดพ่อใส่เองค่ะนี่ เอ็นดูเอ็นดู อย่าไปเอาน้ำหลวงอย่าไปเอาน้ำอันหลวงพ่อมาล่ะ ให้ใส่บ่ใส่ได้บ่ดี แล้วครบแล้ว <laughs> เอใส่แล้วใส่แล้วใส่เสร็จแล้ว น่ะ ใจสวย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 
ช่วยไหมช่วยไหม
<laughs>
กล้ามาร้อง
ถือมา ถือมาให้แม่เลยเลยแม่จะไปเมียนมันสิสกปรกมาฝนตกน้ำ เฮ้ เออ อ่ะพี่เลิศบ่เก็บติ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วพี่เลิศใส่เสร็จแล้วนะคะแม่แม่ นี่นะคะชาวบ้านก็ มาตักบาตรเทโวกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ โอ้ดากกระตาขอตีขี้ตมหมดเออเออเอาไปพุ่น อ่ะโชว์ โชว์ไปเออโชว์ไปดากกระตานั่นไอพี่อ้นเบิ้ง มา เออเก่งเก่งเก่งยำนี่ละเฮ็ดดีโพดเวลาพามาละเฮ็ดบ่ดี ย่านหอดหลวงพ่อ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ